สวัสดีตอนเย็นๆ ครับ ท่านผู้ชมทุกท่านและก็เพื่อนๆ ทุกๆ คนนะครับ พบพ้อกันวันนี้นะครับพี่น้อง <coughs> ผมก็มาอยู่กับขาริปเปอร์นะครับ ขูดร่องอ้อยนะครับ เป็นหยังคือมาอยู่กับขาริปเปอร์นะครับพี่น้อง ช่วงนี้เนาะ เดือนมีนาคมก็เริ่มมีฝนตกเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ ซึ่งขาตัวนี้มันก็สามารถที่จะเอาไปขูด เอาไปกรีดร่องอ้อยได้นะครับ พอได้อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกรีดเพื่อกำจัดวัชพืชก็ดีนะครับ หรือว่าจะเป็นการกรีดเพื่อที่จะโรยปุ๋ยก็ดีนะครับ ก็สามารถที่จะกรีดได้แล้วนะครับ บาดที่นี้นะครับ ขาริปเปอร์ตัวนี้นะครับ ที่มันเป็นตัวที่ผมใช้งานมาอยู่นะครับ น็อตมันขาดนะครับพี่น้อง แล้วก็ไอตัวจับขามันก็เบี้ยวนะครับ มันก็บิดก็เบี้ยวงอนะครับ สาเหตุก็บ่แม่นหยังหลาย ชนก้อนหินชนตอไม้นะครับ บาดนี้เหล็กที่ผมทำเป็นตัวจับขาของมันเนี่ยนะครับ มันบาง 10 มิลเนาะ มันก็บางนะครับ ทีนี้ผมไปวัดดูในผานสี่ มันก็เป็น 15 มิลนะครับ เพราะนั้นแล้วนะครับ ผมก็เลยต้องเปลี่ยน เอาเหล็กจับขาเนี่ยนะครับ จับขาริปเปอร์เนี่ย ให้หนาขึ้นกว่าเดิมนะครับ เป็นเหล็ก 15 มิลนะครับ ซึ่งผมจะได้นำเสนอท่านผู้ชมในลำดับต่อไปนะครับ ขาริปเปอร์ตัวนี้นะครับ ผมทำขึ้นมาเอง ออกแบบเองนะครับ ไปซื้อเหล็กมาแล้วก็มาตัดมาแต่งมาทำเองทั้งหมดนะครับ ถ้าไปซื้อมาใหม่ทั้งหมดนะครับ มันก็จะอยู่ในราว 20,000 กว่าบาทนะครับ เพราะมันมีถังโรยปุ๋ยด้วยนะครับ ถังโรยปุ๋ยผมก็เคยนำเสนอท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ทำเองทั้งหมดนะ แต่ที่ทำไม่ได้ก็คือเหล็กนะครับ เราต้องไปซื้อมา ซื้อเหล็กแผ่นมานะครับ แล้วก็มาตัดมาแต่งให้มันเป็นกรวย แล้วก็ไปซื้อท่อซื้ออะไรมาตัดมาแต่งมาเชื่อมมาอะไรต่างๆ ทำให้เป็นถังโรยปุ๋ย แล้วก็ปั่นด้วยมอเตอร์ปั่นน้ำฝนนะครับ ซึ่งกำลัง 12 โวลต์ก็ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ พอปั่นได้ ไม่ถึงกับแรงนะครับ แต่พอปั่นได้อยู่นะครับ ปีที่แล้วผมก็เอาทำงานในไร่อ้อยก็ซ่อมไปบ้าง ทำไปบ้างนะครับ ทั้งซ่อมแล้วก็ทั้งกรีดทั้งซ่อมนะครับ ก็ทำให้เสียเวลาไปพอสมควรนะครับ มาปีนี้นะครับ ก็นี่มันก็จะถึงฤดูกาลที่จะต้องกรีดกำจัดวัชพืชก็ดี หรือว่ากรีดใส่ปุ๋ยก็ดีนะครับ ถึงฤดูกาลแล้วนะครับ เพราะว่าฝนเริ่มตกมาแล้วนะครับ ผมก็มีความจำเป็นที่ต้องซ่อมตัวนี้ขึ้นมาใหม่นะครับ ตัวเดิมนั้นเป็นหนีบคานเดียวนะครับ มันก็ไม่อยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นเหล็กรางเนาะ มันไม่ใช่เหล็กเหลี่ยม มันเป็นเหล็กราง อีกหนึ่งตัวจับขามันก็เป็นเหล็กบางนะครับ 10 มิล ผมหนีบคานเดียวนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้อยู่นะครับพี่น้องแต่ว่ามันงอนะครับ เราต้องได้ ขันน็อตอยู่ตลอดเวลา เรากรีดไปได้ประมาณ 4-5 ร่องเราก็ต้องลงมาขัน ขันไปขันมามันก็งอสิครับ เพราะมันบางนะครับ แล้วเวลามันส้นตอไม้ที่เขามองไม่เห็นนะครับ มันฝังในพื้นดินเนาะ หรือว่าชนหินลูกรังนะครับ ที่มันอยู่ในพื้นดินที่เรามองไม่เห็นเนี่ยนะครับแล้วก็เดาไม่ถูกว่าอยู่ตรงไหน ก็ทำให้มันงอแล้วก็น็อตขาดนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้อง ทำขึ้นมาใหม่ นะครับ เมื่อนี้นะครับตั้งแต่เช้ามานี้ตั้งแต่7 โมงมานี่นะครับ จนถึงตอนนี้ก็ประมาณ 18 นาฬิกาแล้วนี่นะครับ ผมไปซื้อเหล็ก แผ่นแล้วก็ให้เขาตัดให้เขาเจาะรูมา ตามแบบที่เราออก <coughs> นะครับ เขาก็ทำให้ใช้เวลาอยู่หลายชั่วโมงนะครับ ในโรงกลึงเขาทำให้ ประมาณบ่ายๆนะครับบ่ายโมงผมก็มาเชื่อมมา อะไรต่างๆเข้ากับขาของมัน แล้วก็มาใส่ไว้ตรงนี้นะครับ ซึ่งตอนทำนะผมไม่ได้ถ่ายไปคลิปวิดีโอนะครับเพราะว่ามันมีประกายไฟเนาะเพราะ อาจจะทำให้โทรศัพท์เรา ได้รับ ผลกระทบจากประกายไฟหรือว่า ประกายไฟที่จากธูปเชื่อมนะครับ มันจะกระเด็นเข้าใส่ จอโทรศัพท์เรานะครับทำให้จอโทรศัพท์ลาย ผมเคยทำมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เครื่องเก่าก็ต้อง ไม่ได้ใช้งานไปนะครับ ว่าจอมันลาย นะครับ มาเครื่องนี้ผมก็ไม่กล้าถ่ายตอนนั้นนะครับ ก็เลยมาถ่ายตอนที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับ มันก็เป็นการประหยัดงบมาอีกทางหนึ่งนะครับ อย่างที่ผมเรียนมาตอนต้นนะว่าถ้าเราซื้อมาใหม่ทั้งหมดมันก็ มีทางปั่นปุ๋ยมันจะตก 20,000 กว่าบาทนะครับ อันนี้ผมลงทุนไปประมาณรอบแรกก็ 4,000 กว่าบาท วันนี้ก็ลงไปอีกประมาณ 2,000 กว่าบาทก็ประมาณ 6,000 กว่าบาทแล้วนะครับ เพราะมีการซ่อมแซมมีการปรับปรุงแก้ไข นะครับ เท่าที่ผมดูนะครับเหล็กแผ่นที่ผมซื้อมาใหม่เนี่ยก็มีความหนาพอสมควรเนาะ ประมาณ15 มิล 18 มิลนะครับ เหล็กเขาไม่พอเขาเอาตัว18 มิลให้นะครับ ซึ่งราคามันก็สูงขึ้นตามน้ำหนักของเหล็กนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราสามารถที่จะรับได้นะครับ เพราะว่า มันเป็นการเพิ่มความแข็งแรงให้กับ แผ่นจับขาริปเปอร์ของเรานะครับ การใช้งานมันก็คงจะยาวนานนะครับพี่น้องนะครับ แต่ปัญหาทีนี้มันก็จะมาอยู่ที่การเชื่อม ขาริปเปอร์เข้ากับแผ่นเหล็กนะครับ เป็นอย่างจังปัญหาที่เกิดนะครับพี่น้องผมไม่ใช่ช่างเชื่อมนะครับ ผมเชื่อมเองแต่ว่าผมไม่ใช่ช่างนะครับ ผมอาศัยประสบการณ์เฉยๆนะครับ ก็เชื่อม มันก็ติดนะครับ เพราะว่าครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเวลาผมเอาไปทำงาน บางครั้งนะครับรอยเชื่อมก็หลุดเหมือนกันนะครับ เวลามันชนกับตอไม้หรือชนกับหินที่มันฝังดินนะครับ อันนี้ก็คือกันนะครับพี่น้อง เหล็กหนีบเหล็กจับขามันดีนะครับ มันแข็ง แล้วก็ตัวน็อตผมก็เพิ่มขนาดขึ้นมาจาก 21 เป็น 24 มิลลิเมตรนะครับน็อตเบอร์ 24 นะครับพี่น้อง นะครับ มันก็จะแข็งขึ้นกว่าเก่า ปัญหาก็อย่างที่ผมเรียนไปตะกี้นะครับว่า คงจะเกิดขึ้นกับ รอยเชื่อมนะครับ รอยเชื่อมเนี่ยเราเชื่อมไม่เป็นเนาะเรา เชื่อมแบบงมๆซาวๆนะครับพี่น้อง งมซาวการสร้างกระแมนนะครับพี่น้อง คือเราแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน นะครับ บางทีมันอาจจะติดแน่นเลยก็ได้นะครับ แต่มันก็เป็นมันมีสี่ขามันก็เป็นบางขาที่มันหลุดนะครับบางขาก็ไม่หลุด นะครับ ก็เลยว่าต้องทำเอง นะครับปัญหาจะเกิดเราก็ต้องแก้เองนะครับ เพราะว่าตู้เชื่อมอะไรต่างๆเราก็ซื้อมาประจำบ้านแล้วนะครับเพราะว่าเราต้องใช้เป็นประจำเนาะไม่ซื้อไม่ได้นะครับ ทั้งรถแทรกเตอร์ไถนา นะครับแล้วก็รถไถเดินตาม แล้วก็รถเกี่ยวข้าวนะครับเวลาทำงานมันก็มีการชำรุดเสียหายเป็นธรรมดานะครับ มันคดมันงอก็ดีมันหักก็ดีมันขาดก็ดีนะครับ เราก็ต้องเชื่อม ก็เลยต้องมีตู้เชื่อมประจำบ้านนะครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูเหล็ก ที่ผมซื้อมาใหม่นะครับเหล็กจับขาริปเปอร์ แล้วก็ตัวน็อตที่ผมซื้อมาใหม่เบอร์24นะครับ ดูว่าความแข็งแรงจะ มีมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่เท่าที่ผมดูก็คงจะมีความแข็งแรงนะครับ ไปดูกันครับ อันนี้ก็เป็นตัวริปเปอร์นะครับโครงริปเปอร์นะครับซึ่งผมออกแบบเอง แล้วก็ตัดเองเชื่อมเองนะครับ ซึ่ง รอยเชื่อมต่างๆมันก็ไม่สวยนะครับไม่เหมือนช่างเนาะ เรามางมซาวกันช่างนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็คือแผ่นเหล็กที่ผมเอามาใหม่นะครับไปให้โรงกลึงเขาตัดแล้วก็เจาะให้นะครับ แล้วก็ซื้อน็อต จับแผ่นเหล็กนี้มาด้วยนะครับ ซึ่งเหล็กจะมีความหนาประมาณ 18 มิลและ15 มิลนะครับ ซึ่งก็คงจะมีความแข็งแรงพอสมควรนะครับ ปัญหาก็รอยเชื่อมตรงนี้แหละนะครับ ตรงนี้นะครับ คือผมเชื่อมได้ประมาณเท่านี้นะครับ มันก็เป็นปูดเป็นปมเป็นอะไรต่างๆนานานะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ฝีมือมีแค่นี้นะครับท่านผู้ชมครับ มันก็คงจะอยู่บ้างนะครับคงจะไม่หลุดซะทีเดียวนะครับ คิดว่าคงจะประมาณนั้นนะครับ ตัวโครงนะครับก็เป็นเหล็กรางนะครับเหล็กรางทั้งหมด เหล็กรางตรงนี้แต่เดิม ผมใช้ ใส่ถังน้ำนะครับเวลาพ่นปุ๋ยพ่นอะไร หรือปุ๋ย ชนิดน้ำนะครับเพราะถังใส่ได้นะครับ ก็เลยดัดแปลงมาเป็น เอาขาริปเปอร์ใส่แบบนี้นะครับมันก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาที่ผมจะใส่ถังน้ำนะครับผมก็ต้อง ขันเอาแผ่น จับขาริปเปอร์นี่ออกทั้งหมดนะครับ ให้เหลือแต่ แต่คานแต่โครงมานี้นะครับ และผมก็จะเอาตัวนี้นะครับ กระเช้าตัวนี้เนี่ยนะครับ ซึ่งมันก็จะใส่ถังน้ำสีน้ำเงินนั้นนะครับ200 ลิตร และผมก็ใช้ มอเตอร์นะครับ ทำให้มันสวิง ไปสวิงมานะครับเวลาผมพ่นน้ำหรือว่าพ่นปุ๋ยนะครับ ส่วนตัวปั๊มผมก็ใช้ เป็นปั๊มแบตเตอรี่นะครับเป็นปั๊มมอเตอร์แบตเตอรี่นะครับ ปั๊มน้ำขึ้นมานะครับก็ไม่แรงเท่าไหร่ แต่ก็พอพ่นได้นะครับ ซึ่งในโครงตัวนี้นะครับกระเช้าตัวนี้กับตัวนี้มันก็จะสามารถใส่กันได้นะครับโดยที่ ผมมีรูน็อตไว้2รูนะครับ คือรูนี้นะครับแล้วก็รูนี้นะครับน็อตประมาณเบอร์14นะครับ มันก็สามารถที่จะใส่ได้ ซึ่งมันทำงานได้2อย่างนะครับนอกจากจะ กรีดร่องอ้อยนะครับใส่ปุ๋ยอ้อย นะครับแล้วก็สามารถที่จะพ่นปุ๋ยน้ำก็ได้นะครับ ปุ๋ยทางใบก็ได้นะครับ โดยการใส่กระเช้าตรงนี้เข้าไปนะครับแล้วก็เอาไปติดท้ายรถไถ แล้วก็สามารถที่จะทำงานได้นะครับ ส่วนหางตรงนี้นะครับก็เป็นหางใส่ ถังโรยปุ๋ยนะครับ ก็จะมีน็อตเบอร์19นะครับ2รู ซึ่งในตัวถังโรยปุ๋ยก็จะมีรูเบอร์19เหมือนกันนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาถังโรยปุ๋ยมาขันติดเข้าเลยนะครับ แล้วก็ใช้มอเตอร์ปั่นน้ำฝนเช่นกันนะครับ ในการปั่นเฟืองเนาะปั่นเฟืองที่จะหมุนเอาเมล็ดปุ๋ยให้ลงไปในท่อนะครับแล้วก็โรยลงไปดิน นะครับโดยที่ ในขาตัวที่อยู่ข้างในนะครับขาใน นะครับตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นปลอกที่เรา สวมท่อ อ่อนนะครับลงไป แล้วปุ๋ยก็จะโรยลงตรงนี้โดยที่เอาใบมีดตัวนี้กรีดไปก่อน แล้วก็ใช้2ใบ2ข้างมันปาดดินออกไปนะครับเวลาตัวนี้วิ่งผ่านไปดินก็กลบตามเดิมนะครับก็สามารถจะกลบปุ๋ยไปในตัวกรีดไปแล้วกลบไปด้วยนะครับ ซึ่งมันก็จะทำงานแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ก็คล้ายๆกับ มืออาชีพเขาทำ นะครับซึ่งมันก็จะทำให้ เพิ่มความสะดวกในการใส่ปุ๋ยอ้อยนะครับ แล้วก็ใช้เวลาอันรวดเร็วด้วยนะครับ ปกติถ้า เราใส่เองนะครับเราโรยใส่เอง ไม่ได้ใช้เครื่องจักรใช้เวลาอยู่หลายวันนะครับ แต่ถ้าใช้เครื่องจักรก็ใช้เวลาอยู่ 2-3 วันก็เสร็จ นะครับตามเวลาที่เรามีเนาะนะครับ ซึ่งอันนี้มันก็เพิ่มความสะดวกให้กับเรานะครับโดยเฉพาะเรื่องของเวลาจะประหยัดเวลามากนะครับ ก็เป็นอันว่าวันนี้ทั้งวันนะครับผมไม่ได้ไปทำอะไรเลยนะครับ อยู่กับขาริปเปอร์ทั้งวัน จนกระทั่ง ถึงตอนเย็นนะครับตั้งแต่เช้านะครับ ก็ตอนนี้ก็เพื่อความสะดวกในการทำงานของเราเนาะ อาชีพของเรามันก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เฮ็ดนาเฮ็ดไฮ่นะครับ ประมาณนี้ บ่เฮ็ดสวนอ้อยก็เฮ็ดสวนมันนะครับ เฮ็ดปีนไปปีนมาจังซี่แหละนะครับพี่น้อง คันแม่นว่าราคามันดีก็ปีนไปปลูกมันนะครับ ราคาอ้อยดีก็ปีนมาปลูกอ้อยนะครับ มันก็สิแล่นไปแล่นมาอย่างนี้นะครับพี่น้อง เพราะว่าจะเป็นเรื่องที่มันแน่นอนหรือว่าเป็นไปตามอะไรต่างๆ มันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ เราอย่างเช่นปลูกมันเนี่ย ผมเคยปลูกมาประมาณ 3-4 ปี ราคามันไม่ดีก็ต้องหยุดนะครับ ต้องปลูกอย่างอื่น ปลูกอ้อยก็เช่นกันนะครับ ถ้าราคามันไม่ดีเราก็ต้องเปลี่ยน มันไปปลูกอย่างอื่นนะครับ เขาจะปลูกแบบอันถาวรเลยบ่ได้นะครับพี่น้องนะครับ มันต้องปลูกแบบล้มลุกแบบนี้แหละนะครับ แบบสลับไปสลับมาอยู่แบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราปลูกถาวรเลยมันอายุยาวเนาะ จักยามใดสิได้รับผลผลิตนะครับ มันก็ใช้เวลานะครับ บาดนี้ปัญหาของมันก็คือหนี้ธนาคารนะครับ ที่เราจะต้องส่งทุกปีนะครับพี่น้อง ถ้าเราเว้นระยะไปไม่ทำอะไรเลย แต่ละปีมันก็ไม่มีเงินส่งนะครับ เราก็ต้องมีรายได้อย่างน้อยๆ ก็ต้องประจำปีนะครับ เงินเดือนไม่ต้องพูดถึง ไม่มีอยู่แล้วนะครับ เดือนหนึ่งก็ 30 วันนะครับพี่น้อง มีแต่เงินรายปี ถ้าผลผลิตดีก็ได้หน่อย ปีไหนผลผลิตไม่ดีก็จักสิไปงมทรายอยู่ไสแล้วครับพี่น้องนะครับ อันนี้คืออาชีพเกษตรกรนะครับ มันไม่มีความแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ มันไม่เป็นกิจจลักษณะเท่าไหร่นะครับ มันก็สิลอยไปลอยมาอยู่แบบนี้นะครับพี่น้องครับ อย่างผมเนี่ยก็บ่ปลูกอ้อยก็ปลูกมัน ปลูกมันเฮ็ดนา ลงไปลงมาอยู่แบบนี้นะครับ ก็เป็นว่ามื้อนี้นะครับพี่น้อง ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะนำเรียนท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ